ได้แค่เพียงรอคอยอยู่ในฝันว่าสักวันเธอนั้นจะสนใจ แอบหวังให้เราได้ผูกพัน แต่ฝันก็ถึงตอนจบ เมื่อได้พบความจริงว่าฝันของเธอไม่มีฉัน เมื่อฉันเป็นแค่ลมผ่าน ที่แสนเจือจาง ไม่มีค่าอะไรให้จำ ต่อให้พยายามเท่าไรก็ได้เท่านี้ ได้แค่นี้ใกล้เพียงตัวแต่ไกลหัวใจแต่ต่อให้วันเวลาผ่านเลยไปสักเพียงไหน ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ และจะรักเธอตลอดไป ต่อให้พยายามเท่าไรก็ได้เท่านี้ ได้แค่นี้ ใกล้เพียงตัวแต่ไกลหัวใจแต่ต่อให้วันเวลาผ่านเลยไปสักเพียงไหน ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ และจะรักเธอตลอดไป ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนใจ และจะรักเธอจนลมหายใจสุดท้าย
ผ่านไปอีกหนึ่งเพลงเพราะๆนะครับชื่อเพลงฝันนะครับ ซึ้งกันทีเดียวเมื่อสักครู่นี้นะครับ กลับเข้าสู่รายการจากทางคณะวิศวะนะครับของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้แหละนะครับก็ช่วงที่แล้วช่วงที่ผ่านมาแนะแนวแนะนำหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตกันไปนะครับว่าเรียนอะไรกันบ้างเรียนจบมาเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็ รับสมัครช่วงไหนนะครับ ช่วงที่แล้วบอกไปแค่สองช่องทางนะครับคือรอบรับตรงซึ่งปิดรับสมัครไปแล้วเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมแล้วก็ รับสมัครอีกรอบหนึ่ง เดือนมีนาถึงพฤษภาคมนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางในการสมัครเข้าเรียนวิศวกรรมการผลิตนะครับ ก็คือ admission นะครับ สามารถเลือก admission ได้ แต่ว่าท่านต้องมีคะแนน แกด แพท นะครับ มี แพท หนึ่ง แพท สอง แพท สาม นะครับ แล้วก็มี แกด แล้วก็มี โอเน็ต นะครับ แล้วก็เอา จี พี เอ X ไปยื่นนะครับ ก็จะมีหลายส่วนเหมือนกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สามารถ จะมาสมัครเดินทางมาสมัครได้นะครับ หรือว่าไม่รู้ข่าวสารข้อมูลว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเรามีคณะวิศวะมีหลักสูตรวิศวกรรมการผลิตนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ แล้วก็สามารถรับนักศึกษาเข้าได้เลยนะครับ เพราะว่าหลักสูตรของเราผ่านการรับรองจากสกอเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถ สมัครผ่านทาง admission ได้นะครับ ก็สำหรับ admission ก็จะประมาณสมัครประมาณปลายปลายเดือนเมษาใช่ไหมครับ เพราะว่า ต้องมีสอบ แกด แพท อีกช่วงหนึ่งประมาณเดือนมีนาประมาณนี้นะครับ แกด แพท ครั้งที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับ การ สมัครรับสมัครนักศึกษาของคณะวิศวะนะครับ ก็จะ เดือนมีนาถึงพฤษภานี่ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเรารับรับเองเลยนะครับ ผู้ที่อยากจะมาสมัครก็มาด้วยตนเองก็ได้ หรือว่าส่งทางไปรษณีย์มาก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือ admission นะครับ ในส่วนการรับสมัครที่มหาวิทยาลัยของเราเองนะครับ ก็จะมีการตั้งโต๊ะรับสมัครที่หน้าตึก ห้าสิบ พรรษานะครับ หรือว่าตึกอธิการบดีนั่นแหละนะครับ ก็มีอาจารย์จากทางคณะวิศวะแล้วก็มีนักศึกษาที่ว่างเว้นจากการเรียนนะครับ อาจจะไม่มีชั่วโมงเรียน ชั่วโมงว่างนี้ก็จะให้นักศึกษามาช่วยนั่งรับสมัคร เรียนกันด้วยสำหรับตั้งแต่เดือนมีนาเมษาพฤษภาสามเดือนเต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ น้องๆนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองที่มี ลูกหลานกำลังจะจบชั้นม หก ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเรียนถ้าผู้ที่สนใจในด้าน คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์พวกนี้นะครับ สนใจอยากเป็นวิศวกรมาทำงาน ในสายวิศวกรเป็นวิศวกรโรงงานพวกนี้นะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับ แล้วก็ ประชาสัมพันธ์อีกสักหนึ่งรอบนะครับสำหรับ นักเรียนที่สมัครในรอบรับตรงไว้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ส่งหลักฐานครบนะครับ อาจจะสมัคร ยื่นแค่ใบสมัครกับค่าธรรมเนียมการสมัครไว้ แต่ว่าหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นใบรับรองผลการเรียนใบ สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนรูปถ่าย ใบ รับรองความประพฤตินี้ยังไม่ได้ส่งมานะครับ ก็ให้ไปเร่งจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งมาภายในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับ ส่งมาที่สำนักส่งเสริมนะครับสำนักส่งเสริมการศึกษานะครับ ของ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิของเรานะครับ เพราะเพราะว่าถ้าส่งหลักฐานไม่ครบนี่ก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์การสมัครก็ได้ อาจจะไม่ได้รับการคัดเลือกนะครับ แล้วก็ผู้ที่ส่งหลักฐานมาครบแล้วก็อย่าลืมมาสอบสัมภาษณ์กันในวันที่ สอง กุมภาพันธ์เป็นวันเสาร์นะครับ วันวันที่ สอง กุมภาพันธ์ตั้งแต่ เก้านาฬิกาต้นไปนะครับ มาสอบสัมภาษณ์กันที่คณะวิศวะนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไว้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้มี กิจกรรมครับกิจกรรม กิจกรรมของทางคณะวิศวะสำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อ วัน วันไหนนอวันที่ สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ไปแนะแนวการศึกษาที่โรงเรียน เทพสถิตวิทยานะครับก็ น้องๆนักเรียนก็สนใจกันเยอะทีเดียวมียื่นไปสมัครกันมาแล้ว สามสี่ คนสำหรับรอบรับตรงนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังสมัครรอบรับตรงยังทันอยู่นะครับก็ไปโรงเรียนเทพสถิตนะครับ แล้วก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ จันทร์ที่ผ่านมาก็ไปโรงเรียน ปู่ด้วงศึกษาลัยนะครับตรงช่องสามหมอนะครับก็มีนักเรียนให้ความสนใจกันเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ไปที่โรงเรียนนาหนองทุ่งวิทยานะครับที่ก้านคอนะครับมีผู้ สนใจสมัครมา สี่ห้า คนนะครับ แล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ไปที่โรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานะครับก็มีผู้สนใจสมัครกันถึงสิบหกคนทีเดียวนะครับแล้วก็ น้องๆนักเรียนที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้คนที่ยังไม่ส่งหลักฐานก็ขอให้ตามหลักฐานมาส่งด้วยนะครับเร่ง เร่งนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันวันที่ยี่สิบนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่จะไป อีกที่โรงเรียน นางแดดวังชมพูนะครับนางแดดวังชมพูวิทยารัชมังคลาภิเษกที่อำเภอหนองบัวแดงนะครับแต่ว่าจะเลยเข้าไปทางเลยไปอีกยี่สิบกว่ากิโลนะครับเลยหนองบัวแดงไปอีกนะครับก็จะไป ในแนวการศึกษาเพราะว่าไปทุกปีนะครับปีที่แล้วก็ไปนะครับโรงเรียนนางแดดนะครับ แล้วก็มีอีกหลายโรงเรียนว่าจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับวันที่ เอ่อยี่สิบสี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะไปที่อำเภอโชคชัยนะครับไปโรงเรียนโชคชัยวิทยานะครับ ไปกับทางส่วนของมหาวิทยาลัยไปจัดบูธในแนวการศึกษานะครับที่โรงเรียนโชคชัยนะครับ แล้วก็มีอีกหลายโรงเรียนที่ตอนนี้กำลัง ติดต่อสำหรับการแนะแนวอยู่หรือว่า ท่านที่รับฟังทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้หรือว่าฟังทางบันทึกการจัดรายการที่มีลิงก์ผ่านทาง Facebook นะครับ ถ้าสนใจถ้าท่านเป็นคุณครูแนะแนวและคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะครับและสนใจอยากให้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิหรือว่าอยากให้ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ไปแนะแนวการศึกษาให้นะครับก็โทรติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับ ศูนย์ สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าทางคณาจารย์เราก็จะจัด เวลากันไปไปแนะแนวให้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ส่วนหนึ่งทางคณาจารย์เราก็โทรติดต่อทางโรงเรียนนะครับว่าอยากจะขอเข้าไปแนะแนวเพื่อเผยแพร่เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับให้นักเรียนเขารู้กันว่า ราชภัฏชัยภูมิเราเปิดวิศวะกันแล้วนะครับเพราะว่ามีเยอะทีเดียวนะครับที่ไม่รู้ว่าราชภัฏชัยภูมิเปิดวิศวะด้วยหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ไปประชาสัมพันธ์แล้วนอกจากจะไป ประชาสัมพันธ์เฉพาะของคณะวิศวะแล้วส่วนคณะอื่นแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์ได้ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ศิลปศาสตร์หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางพยาบาลแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกันนั่นเองนะครับก็ แนะแนวการศึกษาให้ไม่ใช่ว่า จะแนะแนวเฉพาะวิศวะแนะแนวรวมไปถึงอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอยากจะเป็นครูอยากจะเป็นนักกฎหมายอยากจะเป็นนัก ปกครองนี้ก็จะแนะแนววิชาชีพแล้วก็จะแนะนำว่าต้องเรียนอะไรเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่า เน้นโฟกัสไปที่ทางหน้าวิศวะเพราะว่าคนแนะแนวเป็นอาจารย์วิศวะนะครับอาจจะพูดในในพื้นฐานว่าถ้าอยากเป็นนักกฎหมายต้องเรียน ต้องเรียนคณะอะไรต้องเตรียมตัวอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเชิงลึกนี้ต้องให้อาจารย์ประจำคณะนั้นมาในแนวนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมของคณะวิศวะนะครับ นอกจากจะให้นักเรียนเราไป ตั้งบูธงานเจ้าพ่อแล้วคณาจารย์คุณครูนะครับแล้วก็มีนักเรียนบางส่วนก็ยังออกไปแนะแนวการศึกษานะครับแล้วก็ ยังไม่หยุดแค่นี้นะครับจะออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะปิดเทอมนะครับออกไป ติดต่อโรงเรียนแล้วก็ออกไปแนะแนวกันเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ ก็มีกิจกรรมมาฝากคุณผู้ฟังกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฟังอีกหนึ่งเพลงเพราะๆแล้วก็กลับมาต่อกันในช่วงหน้าครับ
จะวอนคอยตายยังไงใจเธอก็คงไม่เปลี่ยนเธออยากไป ฉันคงต้องปล่อยเธอเก็บของเธอไปเหลือไว้เพียงแค่ความขมขื่นทำได้ไง โอ้ baby บอกฉันหน่อยเธอบอกว่าเสียใจที่ทำไปไม่เคยต้องการทำร้ายให้ฉันต้องเจ็บ เธออยากให้ฉันเข้าใจลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็จะยังรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่าคลาคลาคลาทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม เพื่ออะไร Listen จำได้ไหม วันที่เราเคยให้คำมั่นสัญญาจะจริงใจ โอ้เราเข้าใจแต่วันนี้เธอมีอะไรที่เธอปิดบังใช่ไหมเธอมีใคร คิดว่าฉันไม่รู้หรือยังไงลากกระเป๋าเตรียมจะไปแล้วเธอก็บอกว่าเคยรักฉันมากเท่าไรก็จะยังรักตลอดไป Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย ได้โปรดอย่าคลาคลาคลาทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกันจะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม Ooh baby พูดทำไม Ooh อย่าพูดว่ารักกันถ้าเธอคิดจะไป จะพูดอย่างไร อ่อนวอนเท่าไรแล้วเธอก็เธอก็ไป จะไปง้อเพื่ออะไร ถ้าเธอจะไปไม่ต้องพูดอะไร
Baby, I see you've got all your bags packed up and ready to leave. And I know that before you go, you probably want to say something to me, something that's on your mind. But please, I don't want to hear it.
Oh baby baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใยได้โปรดอย่ารักรักรักทำให้ฉันหวั่นไหวเธอทิ้งกันอย่าพูดว่าเธอยังรักฉันได้โปรดเธอ baby oh baby เธอไม่รักและไม่เหลือเยื่อใย โอ้ รักรักรักทำให้ฉันหวั่นไหวจะทิ้งกัน จะพูดว่าเธอยังรักฉันทำไม พูดทำไม
Everybody, put your hands together.
อยากจะพูดคำว่ารักเพื่ออะไร Ooh baby oh yeah จะพูดว่าเธอยังรักฉันเพื่ออะไร
Yeah.
เพื่ออะไร อย่าพูดคำคำนั้นจะได้ไหม
ต่อไปอีกหนึ่งเพลงนะครับ ชื่อเพลงพูดทำไมของตู่ภพธรนะครับ เพราะดีแล้วก็สนุกดีนะครับเพลงนี้นะครับ กลับมาสู่รายการจากทางคณะวิศวะนะครับช่วงนี้จะเป็นสาระน่ารู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ วันนี้เราเสนอเรื่องอะไรดีเดี๋ยวดูกันนะครับอ๋อ วันนี้เสนอเรื่องเถ้าแกลบของเหลือสารพัดประโยชน์นะครับก็จะมีประโยชน์ของเถ้าแกลบว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ บทความนี้นำมาจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาตินะครับหรือว่า เอ็ม เทค ของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ แปลโดยคุณบุญรักษ์กาญจนวรวณิชนะครับ ก็บทความเรื่องเถ้าแกลบของเหลือ